19ก็จะเป็นตัวเดียว
14 11กับ9119
ระวัง72นำเนี่ย
แต่ว่าตัว14เนี่ยมันก็ตัวนี้
ศูนย์ก็ว่าศูนย์เพิ่น
พอแต่เดี๋ยวเอาไม่ผมทายเอากันมันสิลืม
ตัว มันเป็น18บ่ได้
เรียกกันว่าไง
เป็น 17บ่ได้
ครับ
ว่าผมสิทายไว้ยามไปซื้อมันยังว่าบ่ลืม
สิว่าไผสิว่างได้ก็อย่า1419
อันนี้เห็นบ่
เนี่ย
เออ19ก็ใส่ศูนย์นำแหน่
ใช่
09กันไว้
มักจัดเลย
มันผิดหวัง
มันจะได้จำด้วยนี่
มีหามีหกมีเจ็ดประกบหนึ่งกับสองนะพอ
1กับ2
สวัสดีครับพี่พอ
สวัสดีพี่น้อง FC
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
ย่ำได้
สวัสดีครับ มาตาม
ย่ำ
พี่น้อง
เลขพ่อ
ได้ว่าถือ
FC ครับ
วิชัย
เที่ย
มื้อนี้สิพามาตาม
เอาครับพี่น้อง FC
เอาถึงงวดนี้ละ
รัฐบาลไทยนะครับของพ่อวิชัยครับ
เอาใช่ละ เขียนไหม
รัฐบาลไทยเฮา
รัฐบาลไทยเอา
เอาปากกามายืมเงินมาก่อน
นั่นเอาหนึ่งน้ำเนาะ
เอาแล้วแต่อีพอแล้วลูกหลานมาเอาแนวทางเด้นี่บ่ได้เห็นตัวเลขนำเด้
พ่อแต้มหยิบปากกา ยืมเงินเด้อเงินน้ำเงิน
เอาหนึ่ง
เอาครับผมมาตาม
พอ
งวดแรก กันต่องวดของวันที่1กัน ตุลานะครับพี่น้อง FC พ่อพิชัย นะครับ วันที่1เอาคือบ่ออกใช่หั่น
เขียนเขียนเลย
สูตร
เขียนตัวยังไง
สีแดงเพียง
หนึ่งมาแห้งกันบ่พอคือว่าเอาหนึ่ง
ล้านเปอร์เซ็นต์ห่วย
เอาบ้านนี้พี่น้อง FC บ้าน
โอ้หนึ่งหลักประเทศ
เอามาอีกแล้ว
หาแนวเทหาแนวเท
เดี๋ยวให้พ่อพิชัยเอาสีแดงอย่างเดียวมันค่อยออก
หม่องที่สี่แล้วมานี่
ที่เดียว บ่จับได้ตัวดอก
เอากินแกนมาเที่ยวพ่อ
เอาตัวแม่นๆบ่พอ
ไว้แขนมันมหัวร่นเดียวเนาะ
บ่กันเขาเจ้า3คู่เน้นคู่หนึ่งบ่
เดี๋ยวกำลัง
ก็กันสามคู่ก็ได้
ครับผม เดี๋ยวมันทามันหลุดเนาะ
มันหลุด ให้เขาเจ้ากลับเอาเนาะ
ปากกาที่ออก
เอา
เพิ่นอยู่เทิงรถพุ่นเนาะพ่อเนาะ
ว่าวิไสเรานั่งทาแบบสบายๆครับมื้อนี้
ให้เขาเจ้ากลับเอาเนาะ
เอา พ่อเขียนได้หน่อย
กางขาเขียน
ง่ายหรอก
เรียกเลยมื้อนี้เราเต็มที่
เอาครับผม
นั่งขาขึ้นหางเขียนก็ถือล็อกเลย
ครับมื้อนี้
โอ้
เอาบอก14
เอาบนเป็นบนนี่ไหมล่ะ
เอาตัวเดียวนี่บนล่างกระซังเด้อ
ผู้เดียวดีๆกันพอ
14 41 เนี่ย
คู่เดียวนี่ละ ทุ่มทุนเบา
ครับผม
ตัวนั้นเป็นหนึ่งตัวนั้นเป็นเก้า นี่ละไม่เท่านี้เด้อเลขเด้อสิเพชรบนเล่นล่างก็แล้วไป
เอา
โอ้รอบนี้มา
เอาเด่นหนึ่ง
โอ
แปลกอีพ่อบัดนี้
แต่เขียน
้มั่นใจ
ครับ
มั่นใจ
มาแปลกรอบนี้
วิ่งเลยว่าเนี่ยถ้าวิ่งบน
บานนี้
วิ่งหยังค่ะวิ่งเอาแต่แม่
ล่าง
บานนี้ตัวนี้
ครับ
มันสีเป็นสามตัวนี้
ครับ
ครับเอา
ถ้าเลข3ตัวจะเป็น314
314 341สิก็ได้
ครับ
เด่นตัวไหนบาทไปเขียนลงแต่แม่
314
รับประกันให้วิ่งหนึ่ง
เด่น
โอ้วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งบนล่าง
เอาบัดนี้
บนล่างไปเลยเนาะ
พี่น้อง
หันวิ่ง
บนล่างไปนะครับ
เบิดมือหนึ่งหันบ่ถือว่ามันขึ้น
บนล่าง
ฟัง
โอ
วิ่ง
ได้สิ
ว้ายเอาหนึ่งห้นึ่งน้ำเนาะ
พี่น้อง FC ครับผม
เอาหนึ่งหนึ่งน้ำ
โอ้11ว่ะ
เบิ้ล
เบิ้ล
เอา11นำ
ครับผม
อ๋อ
มักแห้งหนึ่งงวดนี่
วิ่งหนึ่ง
เลขสามคู่
มักแห้ง11ก็ได้11เลย
สามหนึ่งสี่
มัก 1
เอาก็แปดเขียนอันเลขวิ่งน้ำเนี่ย
ครับผม
เขียน
นะ
วิ่ง
314เลขสองตัวมี
มันหันไปนอนอยู่หน้าเนี่ยใด
41 19 11
ครับผม
มันแม่นแท้นี่
41
มาบอกเป็นตัวเป็นตัวว่าถือแค่ใดเนาะ
19
เรื่องฝันบ่พ่อ เรื่องได้ฝันติ
11
ว้ายฝันมาบอกสองคืนน่ะตัวเดียวกลับนี่
เอา ห่วยมันเข้าทางไปนำบัด
วิ่งหนึ่งตัวเดียวพ่อ
ถ้าวิ่งหนึ่งตัวเดียว
บนล่าง
บอกว่า41เลขเขาบอก
บ่วิ่งวิ่งวิ่งไหม
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวเนี่ย
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยติพ่อ
บอกเป็นตัว
โอ
อ๋อพี่น้อง
้
FC ครับบัดนี้
มันว่า 341 เลข
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับเลขพอพิชัย
ครับว่า 341
บอก341
โอ้นอนอยู่หน้าฝัน บ่ต้องประตูอื่นตัวเดียวนี่
ว่าเฮ็ดเลขแล้วเฮาเสี่ยงเลขนั่นล่ะเพื่อว่า หันมันถือมันแม่นให้มาบอก
เอ้า มันบอก 341 คือเขียน 314พี่น้องครับเอาเด้อ
ให้ฝันวางซั่นจังซี่ ฝันแล้วอย่าให้หลงให้ลืมให้มันมีเราได้
ครับผม
แต่ว่าเงินเป็นตับเป็นตับจังซี่เด้แต่ว่าเฮาต้องมากองไว้อยู่เฮาไว้ให้เอาเงิน
อืมเพราะว่าพ่อวันได้ซื้อ
มีแต่ว่า เลขกันซื้อ341ตัวเดียวเด้อ
ครับผม
วางสิดิ
เขียน 314นะ
เขียน341 14 เด้อก็กลับ
ครับพ่อ
กลับน้ำตัว
เอาตัว
กับ 314 341
เนี่ย เอาตามฉบับเลย
เมื่อรุ่นมาเอกฝันว่าไก่น้อยอยู่หน้านี่ตรงเลยมี
เขียนเลย ตัวมาเลย
ตัวเดียวกันเนี่ย
แต่ไก่อันอยู่ทางหน้า
3 4 1
ครับผม
โอ้กลับไปให้เล่นมา
ไก่น้อยนี่
กลับเลย
ไกลหน่อย
ตัวสีขาวอากลากอยู่ทางหน้าอยู่ตารางเที่ยงหน้า
พ่อก็ได้ตี 1991
ก็เลยว่าหน้ากับหนึ่งไก่กับหนึ่งนะก็เลยว่าตี
ครับ
ไก่มันให้
หนึ่งหนึ่งน้ำ
ครับผม มันถึงเขาในสูตรของคุณพ่อพอดีเห็นบ่
มันเขาในสูตรว่าในห้องมาเฮ็ดเลขตัวนี้ละเอาเฮ็ดเลขตัวนี้เขาก็เสี่ยงมันบ่
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเลขศูนย์นี่อยู่ในวันมันบ่มีแต่ว่าเฮ็ดได้จังซี่
ครับ ครับ
อันศูนย์กับ07กับ08 05 06กันละมันก็มีเท่านั้นละดิ
ครับผมเอา
แต่ว่าเขาเสี่ยงเลขตัวพี่มัน
พ่อพี่ชัย
โอ้
ฟันให้เราพี่น้อง FC สามคู่สามหางแข็งๆนะครับ
นี่ละ
ครับผมเอาพ่อโชว์สักหน่อย
เอาบัดพี่น้องแคปหน้าจอครับ
นี่ละบานนี้ บานเขาไปซื้อมันบ่ได้ลิ้นเลย
อืมบ่ได้
วิ่งบนล่าง
ได้
โอ้ย
หนึ่งตัวเดียวนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างหนึ่งนะครับ
เขาเบิ่งเขาดิ
พี่น้อง
เบิ่งปีเฮา
ครับ
โอ้ยพ่อใหญ่บอกอันนี้ตัวนั้นตัวนี้
แต่ว่ากันลักษณะนี้เน้นบนเด่นเนาะ4114เนาะ
ครับ
บนลังแล้วแต่เจ็ด
ครับ
แต่ว่ากับล่างไว้คือเก่านั่นล่ะ
พิจารณากัน
ครับ
เพราะว่า
เบิ่งพี่น้อง FC ครับผม
โอกาสมาบนหลาย
แต่ว่า
เลขแนวทางพอพิชัยครับ
มันอยู่ตารางเทียงหน้ามันก็สิเป็นรางก็ดีดิ
สำหรับพี่น้อง
เอาไก่น้อยเนาะพ่อ
ครับผม
เอา
ไก่
ที่เคย
ไปหน่อย
น้อยเอาสุด
ติดตามนะครับเนาะผลงาน
โซว่า
91 เนาะ
ของพอพิชัยก็จะรู้ครับผม
หันออกหนึ่งหนึ่งล่างมาสิหันออกตัวนี้บนสิก็ได้ดิเห็นบ่
ครับ
ครับผม
อันใดก็เป็นไปได้เบิดล่ะเนาะ
ได้ไปเบิด
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ พ่อพี่ชัย งวดวันที่1 ตุลาคม
ปล่อยแล้วดิ
ปล่อยแล้วครับผม TFC เรียกร้องมานะครับ
โอ้ยเขาปังๆเลยแม่นะพ่อเนาะ
งวดที่แล้วเลขวิ่งของพ่อพิชัยเข้างวดนี้มาหนึ่งบนล่าง
ครับ
ให้หนึ่งบนล่างแต่เน้นบนนะครับเน้นบน
เน้นๆเลยครับผมพี่น้อง
บน
นะครับพ่อพิชัยจับคู่ให้
ก็เลยให้บนล่าง
เลขสามตัวงวดนี้ฝันดี ถ้าบ่ถือตะลักหัวว่าท่านพ่อพิชัยว่า
กลับให้พร้อมเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับ
เอา
บ่ถือตะลักหัวกับผู้บ่ซื้อเนาะพ่อ
บานนี่ก็เฮาจะมั่นใจ
ครับผม
เฮามาเบิ่งในสรุปพิเศษ
ครับผม
อืม
มันเป็นสรุปพิเศษเห็นบ่
โอ้
มันเด่นหนึ่งดึงหนึ่งดิเนี่ย
พ่อบ่เบิ่งในสูตร ครับ
อืม
บานนี่สี่นี่เด้
4114น่ะติ
บานนี่ตัวอื่นเฮาบ่เกี่ยวนะ
ครับ
อืม
บานนี่ตัวบนเขาดิบานนี่
ครับ
มันมี3กับ 4เขาให้เรียกเอาดิตัวนี้
ครับ 3 กับ 4
เออ
เอาไปหาเอาไปใส่ซุ้มนั้นเอาไปใส่จังซั่นนะ
อืม
ครับผมโอ้ทิศทางของ
ตัวนี่มาประกอบแนวทางเนาะ
บานนี้
ตามอาจารย์เพิ่น
ร้อยเล่มนั่นอยู่หันกองอีหลีอยู่นี่เห็นบ่นี่
ครับผม
มันมี4มี1มี5นี่
ครับ
เขาคู่งวด
ตัวนี้มันก็เข้ากันดินี่4กับ1 มันบ่
เขาก็งวดนี่
ครับ 4 กับ 1
เขาจะงวดเนาะ
ตัวนี้ก็4กับ1ดินี่
ครับผม
เก่งเก่งเก่ง
แต่ว่าจับคู่บ่ถือซื่อ
บัดนี้ได้ชนอยู่ 4114
มันเลยส้นกันนะมันเลยส้นกัน
ครับผม
ก็พอเรียกเขาเฮ็ดเลขก็เล่มมันเพื่อว่าหันหนังสือมาเฮามันน่ะดิ
ครับผม อ่านหนังสือมานี่มัน
มัน
ครับผม
เฮามัน
เบิ่งประกอบ
มันบอกว่า
ครับ เอาสิ่งเด็กพอพี่ชัย
นี่ตัวนี้ก็ผิดยากที่นี่
เทศแล้วก็ ครับผม
หลายๆเล่มที่ผิดยากที่สุดคือเรื่องไส้
ครับผม
เห็นบ่มันตั้งไว้
โอ้ตั้งหนึ่ง
มันผิดบนล่างมันสิว่าบนล่างนั่นดอก
อืม
ครับ
มันตั้งหนึ่ง
เออ
มันตั้งหนึ่งไว้
เอา FC ฟังพ่อเพิ่นบอกไว้นำเนาะครับเนาะ
มัน
พอเราฝันดีพร้อม
เฮาก็เบิ่ง
ฟังเบาไปนำวิเคราะห์กันไปนำ
เออ
ไม่ใช่แต่สองตัว
นี่บ้านผืนสิ
นะครับ
บ้านผืนมันก็เด่นสี
ครับ
บ้านผืนบ่
เอาแคปหน้าจอไว้ทีนึงนะครับได้ FC นี่เอา
มันก็มีสีมีหนึ่งสินะ มันเรียกว่าจับผิดจับถือซุ่มก็ได้
อนุญาตบาดคำโอ้อันนี้ก็
ครับผม
เมื่อบอกว่าจะว่าแม่นตัวเราขวางว่ะ
ครับ1 ตุลาคม 2566นะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาพ่อวิชัยล้านแตก
เอาพ่อ หนึ่งนี่ คือจังงวดที่ผ่านมาอันบ่
บนล่างวิ่ง 1
หนึ่งนี่โยนออกนอกหัวโยนลงน้ำก็ยังขึ้นมาคือเก่าอันบ่
1 ตัวเดียว ครับ
หกขึ้นดอก
314 341กลับไปพร้อม
งวดบ่งวดก่อนหก
หกกับสาม
งวดนี้หนึ่ง
ครับ
งวดนี้โยนทีมนี้ก็บ่มาคือเก่า
อัน 19กับ 11นี่ก็เป็นตัวกันไว้
ทีมนี้ก็
ขึ้นมาคือ
บ่หนี
พอเรา
เก่า
ก็บ่หนีขึ้นมาคือเก่า
มั่นใจครับหนึ่ง งวดนี้นะครับเนาะ
ว่าผิดนะพี่น้องสิ
แคปหน้าจอได้ครับเด้อชอบก็จัดขัด
นี่เห็นบ่นี่
เอาไว้บอก
ก็ผ่านนะครับเนาะ
ตัวนี้เห็นบ่ตัวมาตั้งนี่
โทษโทษ
ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ
บอกไหมบอกไหม
เอานะครับพี่น้อง FC เดี๋ยว
ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
หนึ่งนี้
ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ก่อน
ได้เนาะครับเนาะ ครับ
อย่าไปลืมหนึ่งหนึ่งเด้อ
11ดิ
11
โอ้ 11
11กันไว้น้ำพอเนาะ
ว่าแต่กันแล้วก็ซื้อพร้อมแล้วเนาะ
ว่า
หนึ่งนี่มาแห้งตัวนี้
หนึ่งมาแห้ง
นี่
เอาวิ่งเลยหนึ่งสายวิ่งสายรูด
เอาพอพี่ชัยมั่นใจเลยพี่น้อง FC นะครับงวดนี้
เอาหนึ่งหนึ่ง
มีเท่าไร เมียนมันโดดพี่น้อง
นั่น
นะครับ
จะได้คือว่า11พอมัน
โอ้ย มันก็ฝันไก่หนีอยู่หน้านอนมีแต่ไก่น้อย
โอ้
ไก่
กอง
ไกลหน่อย
น้อยกับ
ที่นี่เนาะ
โอ
9119
้
โอ้ยหลายอยู่ตรงหน้าเนาะอยู่ใต้ดิอยู่ใต้
ไก่เป็นเก้า
ตารางดิ
น้อยหนึ่ง
โอ้อาจจะเป็นเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
มันออกนึงเรียกล่างให้ได้บัดนี้
ครับผม
เออแม่นอยู่
มันบ่แน่นอนเนาะงวด
นี่ ไอ้ บ่
ก่อนๆนั่นก็
อันนี้สูตรคำนวณของพ่อนี่ก็ได้ตัวเดียวกันบ่
มันได้ตัวเดียวกัน
ครับ
โอ้
โอ้คำนวณก็ได้1441
อืม
ว่า
เอาให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันอีกรอบหนึงของพ่อพิชัย ให้กันแล้วพี่น้อง FC นะครับ
ระวังมาเด้อ1441บ่ออกโดนเนาะดิ
โอ้ยบ่ออกบุญบ่
เออ
งวดนี้บ่หลายคู่บ่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แน่นอนนี่
วิ่งบนล่างเม็ดเดียวคือ1ชี้ขาดไปที่
เอาแคปหน้าจอ
1 ฟันกัน
บ่
กันเด้อครับ FC
เนาะพี่น้อง
บอกหลายตัวดอกเพียว่าบอกไปแล้วก็บ่ถือถึงหลายตัว
เออแม่นอยู่ดอกพ่อ
ออกตัวเดียว
กลับมาตัวเดียวคือเก่า
ตัวเดียวก็มัน
เอา
ครับ
บ่ออกสองตัวไม่ได้ออกตัวเดียวมันเด้อ
สุกๆมันๆกันเด้อครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งไว้เนาะครับเนาะ
<laughs> เอาครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
นี่บน นี่เท่านี้ดิ มันออกตัวเก่าไปนี่บ่เด็ก
ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่
ครับ
41กับ
เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อเตรียม
21 ออกไปนี่บ่
อ่ะขอ
ครับพ่อเตรียมขอให้สุกๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกัน
นี่ 11 ให้บ่นี่
แล้วมันออก 112 บาทนั้นออก21 ก็ได้
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
บ่ได้ซื้อหลายดอกเลขเฮานั่นซื้อน้อย
เอาไว้พอกันในคลิปหน้า
แต่ว่าซื้อน้อยถึงหลายดิบาดนี้เงินเฮาบ่ได้ซื้อหลายดิ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เห็นแล้วมาพี่น้องมาเบิ่งวันนี้ พี่น้อง FC ครับผมสำหรับแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมกับตัวเลขแนวทางของพ่อวิชัย
โอ้ยจับเลขยามใดก็เป็นจังซั่น
เป็นสิ
เอาขอบคุณขอบคุณพ่อพิชัยหลายครับผมสวัสดีครับสวัสดี
บ่
ให้พัดลมเปลี่ยน
ครับผม
ให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคน
เออ
ครับผม
โอ้ยตาย
สาธุเด้องวดนี้
ว่าวันที่หนึ่งเฮารับเลขอย่างเดียว
ครับโอ้มั่นใจแล้วพี่น้อง FC
มันใจ
ให้พัดลม
ครับผมอ่ะขอให้โชค
ว่า
เวลาเปลี่ยนมันไป
มันๆกันคือพ่อพิชัยว่าเด้อครับเด้อ
โอ้ยบัดนี้เหนียวเลย
มันเป็นมันเนาะ